สวัสดีครับ และนี่คือ Outlast Whistleblower นะครับ part ที่ 2 นะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ย ผมเปิดกุญแจตรงนี้ได้แล้ว ผมกำลังจะไปต่อนะครับ ไปดูกันฮะ ผมปิดประตูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะครับ นี่คือห้องอะไร ห้องอะไร มีแง้มประตูไว้ด้วย อ่ะ ผมขอดูประตูตรงนี้ก่อนนะ เหมือนเขาแง้มรอเรา ดูสิ มีตู้ล็อกเกอร์ มีถ่านใช่ไหม โอเค มีอะไรอีกไหม ไม่มีนะ เราจำไว้ว่ามีล็อกเกอร์นะ โอเค ทางนี้ เดี๋ยวนะ ผมขอดูแถวนี้ก่อนนะครับ นี่คือใครอะ ตรงนี้ไม่มีอะไร เราคงต้องผ่านช่องประตูนี้นะครับ เฮ้ย อะไร เดี๋ยว มีกระพริบตรงนี้คืออะไรวะ สวิตช์เหรอ สวิตช์อะไรวะ เผาล่างเหรอ เอาอันนี้ไม่เข้า ไม่มีล่าง เอ้า เดี๋ยว ทำไมล็อกอย่างนี้ ปิดก่อน โอ้ย ตกใจ เฮ้ย อะไร เอ้ย มึงอย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งแดกกู
เนื้อเป็นของฉัน
เอ้ย ไม่ใช่เนื้อของมึง อย่าดิ เฮ้ย อย่า กูขอร้อง เฮ้ย
แกอยู่ที่นั่น
ไม่อยู่
และปรุงอาหารซะ
มึงไม่ต้องมาทำอาหารกู เอ้ย เอาชิบหายแล้ว ไปเลย นี่ไงทางนี้ กูรู้เลย ทุบอีกทีดิ อีกทีดิ ออกดิวะ โอ้ย มึงจะแข็งไปไหน นี่ไง โอ้ย
ไม่ แกเป็นของฉัน
มึงไม่ต้อง โอ้ย เดี๋ยวนะ ไปทางไหนแล้วเนี่ย ห้องนี้อะ ห้องนี้อะ มีอะไรห้องนี้มีอะไร มีถ่านเหรอมีเปล่า ไม่มี โอ้ยเปิดมาก็หลอนเลย เนี่ย ไปทางไหนวะ อ๋ออันนี้มาทะลุมาอยู่ตรงลูกกรงตรงนี้นะครับเดี๋ยว ผมขอดูตรงนี้ก่อน อย่างไวอย่างไว เฮ้ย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  คืออะไรไปไม่ได้ใช่ไหม เอาไม่เกี่ยวเอาไปได้แต่เจ็บนะครับ แล้วยังไงอะให้เข้ามาทำไมอะ ให้เข้ามาทำไมตรงนี้อะ มีเก้าอี้เหรอ เกี่ยวปะวะ โอ้ย ลังไม้ ทำอะไรไม่ได้ครับเดี๋ยว เปลี่ยนทานก่อน โอ้ย ทางเดียวแล้วมั้งเนี่ย มีบันไดว่ะ ขึ้น เฮ้ยเฮ้ย มาจากไหนวะ โอ้โห มีรูช่องอากาศข้างบนด้วย เราให้ขึ้นมาทำไมอ่ะ ขึ้นมาทำไม ปีนไม่ได้ ปีนได้ปะวะ ปีนได้วะ ปีนต่อ โอเคไป ยังไง โดด เฮ้ย ไป แทรกตัวไป โอเค เอ้ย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 อะไรอะไร เอ้ยเอ้ยผีเหรออย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยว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 โอ้ยมึงเจออะไรหนักกว่าหนักกว่าอันนี้ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ไปต่อไปยังไงสมองรั่วมาแล้วตอนนี้อ๋อช่องนี้ช่องนี้ ต้องลงใช่ไหมวะ เกมเซฟ มีอะไรอยู่ในนั้นอ่ะ ถ่านเนาะหยิบได้ไหมไม่ได้ โอ้ย โอ้เอ้ย มีอะไรเปล่า ไม่มีนะ อันนี้ล่ะ มีทางไป แล้วฝั่งนี้อ่ะ อันนี้ก็มีทางไป เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มีบันไดขึ้นมีล็อกเกอร์ มีประตู เก็บถ่านก่อนแล้วกัน โอ้ย ผมกลัวมันจ้าเอ๋จังเลยเนี่ย นี่ทางมันยาว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวกูจะไปหนีล็อกเกอร์เหรอล็อกเกอร์ใช่ไหม ล็อกเกอร์ กูหาทางไปก่อนนะ มึงอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนวะ ห้องนี้ไม่มี กูต้องหนีมึงทั้งเกมเลยเหรอวะเนี่ย เปิดได้ไหมไม่ได้ ดูห้องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีหลังโต๊ะ ให้ซ่อน นอกนั้นไม่มีอะไรเลย โอ้ยมีที่ซ่อนเยอะเกินไปอะ ไม่ดีอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเลื่อยอยู่ตรงไหน
I told you it would be open.
Keep moving, Graham. We're almost out.
เออมึงไปไหนกันอะไปกูไปด้วยได้ไหม โอ้ยอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดโอ้ยไม่อยากเปลี่ยนยังไม่อยากรีบเปลี่ยน เดี๋ยว ตรงนี้ไม่มีอะไร หลังนี้อะ เฮ้ยโอ้ย อะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูหนีมาทำไมกูหลบมาทำไมตรงนี้หลบมาทำไมนี้กูวิ่งวนวนกูจุกหลบ นี่ไงปิดประตูปิดประตูนี่ไงปิดประตูแล้วปิดประตูแล้วกูซ่อนตรงนี้ได้ไหม ซ่อนตรงนี้ได้ไหม มึงเห็นปะวะ มึงจะเห็นปะวะ มึงอย่ารู้เลย มึงอย่าเข้ามา เออ เฮ้ย มึงอยู่หน้าประตู มึงอยู่หน้าประตู มึงไปหันที่อื่น เดี๋ยวนะ ไปยังอะ มึงไปยัง มึงไปยังอ่ะ ประตูพังไปแล้วอ่ะ อยู่ไหนวะ เสียงเดินมึงอยู่ตรงไหน มึงออกมาจากห้องไหนวะเอ้านี่มึงอยู่นี่เหรอ เดี๋ยวกูไปนี่ได้ไหม กูหลบก่อนกูหลบก่อนโอ้โห โอ้ย ต้องมีอะไรห้องนู้นแน่เลยว่ะ โอ้ยมึงเดินวนอยู่ในหน้าห้องกู กูไม่เปิดกล้องกูก็มองไม่เห็นมึง หรือกูต้อง รีบวิ่งวะ มึงอยู่ตรงนี้ มึงอ้อมมาโต๊ะนี้อ้อมมายังอ้อมมายังมึงไม่อ้อมใช่ไหมกูนี่เลย กูจะ มาดิมึงมาดิมึงมาดิ กูจุกรอบโต๊ะกูจุกรอบโต๊ะไปแล้วกูไปแล้วกูไปไหนกูไปไหนกูไปไหนกูไปนี่กูไม่ยอมแล้วนะกูไม่ยอมแล้วนะ กูไม่ยอมแล้วนะกูหนีกูหนีมึงกูหนีมึงหนีมึงอย่างเดียว ทางไหนวะ วิ่งต่อ โดดข้ามดิเออ นี่แหละทางนี้แหละรอดไปรอดไปเลยนี่ไง ไปยังไงต่อช่องนี้ห้องนี้มีอะไรกูหนีมึงได้แต่กูรู้ว่าเดี๋ยวมึงก็มา ใช่ไหม อะไรวะ อะไรวะ มึงทำอะไรกันอะ ดูดิ เฮ้ย โอ้ เจิญพี่ ผมไม่ยุ่ง ไปดีกว่า ปิดประตู ตามสบาย มีแง้ม ห้องนี้ไม่มีอะไรมีประตูแง้มว่ะ เปิด มาโผล่ตรงนี้ ปิดประตูก่อน มาโผล่ในส่วนนี้ ทำไมมันวนมาตรงนี้วะ มีอะไรไหม ไม่มีนะ โอ้ย เนี่ย คุ้นๆว่ะ อ๋อยังไม่เคยมา แต่เส้นทางมันคุ้นๆกูว่าชัวร์เลยเนี่ย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ววิ่งออกที่นี่แน่เลย เฮ้ย มีช่องทะลุด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ปิดอะไร แก๊สเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
จุดมุ่งหมายใหม่ หาวาล์วหลักและปิดแก๊สเพื่อผ่านเข้า airlock
แก๊สเหรอ หาวาว เดี๋ยว โอ้ย มึงจะมาขอดีๆก็ได้นะ แต่ละคน หัวใจจะวาย เอกสารเหรอ
ตัดตอนมาจากปี 1957 และแสดงความคิดเห็นใน IG Report การดำเนินงานของ TSD 7. มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมมนุษย์ ศักยภาพในการใช้สารเคมีทางจิตในทางปฏิบัติทางการเมืองเป็นที่ทราบกันดี แม้ว่ายังจะไม่มีการสำรวจอย่างถี่ถ้วนเท่าที่ควร แผนกเคมีได้รวมไว้เป็นวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะสนับสนุนหรือให้การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปได้ วิธีการที่ไม่ใช้สารเคมีในการดำเนินการทางการเมืองให้สำเร็จนั้นรวมอยู่ในโปรแกรมนี้ด้วย หมายเหตุ เจ. ลอเลอร์ 15 เมษายน ปี 1958 นำเสนอข้อความที่ตัดตอนมาของ เอ็ม คลูต้า ข้างต้นไปยังแผนกบริการทางเทคนิคเพื่อกำหนดงบประมาณและอนุมัติ การวิจัยต่อเนื่องในงานวิจัยของดร.รูดอล์ฟ เวอร์นิก สินทรัพย์ 14866 และโครงการวอลไรเดอร์ การชันสูตรศพของผู้เข้ารับการทดสอบที่หายเป็นปกติ จะแสดงปริมาณสารเคมีในร่างกาย เนื้องอกที่เป็นโลหะ หลักฐานการเผาไหม้ใต้ผิวหนัง ซึ่งบ่งชี้ถึงปริมาณสารเคมีทางจิตใจในปริมาณมาก
ไปต่อ ไปต่อ ใจหายใจคว่ำกันต่อ อันนี้ เอ๊ะ ผมมาจากทางนี้ใช่ไหม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไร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  เสียงอะไร เอ๊ะ ตัวนี้เหรอ ใช่ป่าวะ โอ้ย มึงเตรียมเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย กูเอ้ย ว่าเอาหัวโขกเหรอ กูถึงว่า กูรอดทางนี้ไปแล้ว 237 ไฟกระพริบ E 237คืออะไรวะ พี่เบาๆหน่อย เดี๋ยวหัวแตก มีประตูเปิด เดี๋ยวนะ มีล็อกเกอร์ มีล็อกเกอร์ เปิดออกมา มีทางไปอีกแล้ว โอ้ย เปลี่ยนฐานก่อน อย่ามา เคก อย่ามาเคกตรงนี้ไม่ใช่ประตูเดียวกันปะวะ ใช่วะ เปิดไม่ได้ โอเค Nurse Station เปิดได้ไหม เปิดได้ โอ้ย เลื่อนเตียง ต้องเลื่อนเตียงเปล่า เลื่อนไม่ได้ ขึ้นท่อ ไม่มี มันต้องแยกซ้ายกับขวาด้วยวะ เดี๋ยว ไฟกระพริบ แน่นอน อ่ะ โอเค ผมรู้แล้ว มันจะต้องมีอะไรในห้องนู้น แต่ผมขอดูฝั่งซ้ายนี่ก่อน ดูดิ มีท่อวะ มีท่อวะ ห้องนี้ล่ะ 229 229 มีอะไร ฝาท่อขึ้นไม่ได้ มีเตียง มีเตียงให้แอบ โอ้ย โอเค แม่งมาแน่ๆเลย นั่นไง มึงอยู่ไหน มึงอยู่นี่ มึงอยู่นี่ กูซ่อนแล้ว กูซ่อน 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 โอ้ย ยังไงดีวะ มึงไม่เห็นกู ถ้ากูปิด นี่ไง กูออกตรงนี้เลย นี่ไง กูปิดแล้ว กูปิดเลย นี่ กูปิดเลย สมน้ำหน้า สมหน้ามึง สมน้ำหน้ามึง กูเข้าห้องนี้ นี่ไง ปิดประตู ปิดประตูก่อน ตอนได้เตียง เฮ้ย มันไม่มีเตียงนี่หว่า ไม่มีเตียง แล้วกูเข้ามาทำไม เข้ามา เพื่อจะเปิด เดี๋ยว กูขึ้นเลย กูขึ้นเลย โอ้ย โอ้ย เป็นไงล่ะมึง เจอลูกล่อลูกชนกูเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย เอา ล่วงทำไม โอ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ ไปทางนี้ต่อ ปิดประตู โอ้ย เดี๋ยว เอา แล้วกูไปยังไงต่อ อ๋อ ทางนี้ โอ้ย เปลี่ยนฐานก่อน โอ้โห กูเอ้ย นั่น ประตูมีแง้ม ประตูมีแง้มให้ด้วย ยังไงดีวะ โอ้240 240 240มีอะไร240ไม่มีอะไร แล้วยังไงต่อ242เข้าไม่ได้ ฝั่งนี้ เข้าได้ว่ะ มีอะไรอะห้องนี้ มีเตียงให้ซ่อน โอเค กูว่าเดี๋ยวมึงก็มา เดี๋ยวมึงก็มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร เพลงอะไรเพลงอะไรไม่เอาไม่เอา ขยันให้กูตกใจนะเนี่ยมึง เอกสารเดี๋ยวขอดูก่อน มีช่องให้รอดอีกไหม ไม่มี ขออ่านเอกสารก่อน
ระบบจิตเวชเมอร์คอฟ โครงการวอลไรเดอร์ เมาท์แมสซีฟ CO หมายเลขคดี 209 คนไข้ แฟรงค์ อันโตนิโอ มาเนล่า การพิจารณา วันที่ 29 สิงหาคม ปี 2012 วันที่เริ่มให้คำปรึกษาผู้ป่วย 1 พฤศจิกายน ปี 2010 อายุผู้ป่วย 36 ปี เพศชาย แพทย์สังเกตการณ์ ดร.คาร์ล ฮูสตัน สถานะการบำบัด กิจกรรม Morphogenic Engine น้อยที่สุด และในระดับที่รุนแรง ระยะที่ 5 และ 6 ของการบำบัดด้วยฮอร์โมนเท่านั้น สภาวะความฝัน หวนคืนภาพแห่งความโดดเดี่ยว และการทรยศซ้ำแล้วซ้ำเล่า สถานะที่ชัดเจนเป็นศูนย์ การวินิจฉัยมีสิ่งสะสมบริเวณหลอดลมเป็นจำนวนมาก สอดคล้องกับผู้ป่วยที่มีประวัติสูบยาและกัญชา กิจกรรม REM ต่ำเป็นพิเศษ หมายเหตุการสัมภาษณ์ ในช่วงเวลาของการสัมภาษณ์นี้ แฟรงค์น้ำหนักลดลงเหลือ 155 ปอนด์ จากน้ำหนักที่รับเข้าเริ่มแรก 228 ปอนด์ เขาเซื่องซึมและไม่ตอบสนองเป็นส่วนใหญ่ แสดงความสนใจเฉพาะในช่วง สคริปต์การสะกดจิตรูปแบบที่ 9 เวอร์นิก เกี่ยวกับการดื่มเลือดจากหน้าอกชายที่หลับใหล เขายังคงปฏิเสธการอาบน้ำหรือให้ความสนใจของช่างตัดผม นอกเหนือไปจากการวางยาสลบ โดยระบุว่า ถ้าผมไม่สามารถมีส่วนร่วมได้ ผมก็ไม่สามารถแบ่งปันได้ คำแนะนำโภชนาการบังคับให้กับคุณมาเนล่า หากเราไม่สามารถหาสิ่งที่เขาชอบกินได้ ระบบจิตเวชเมอร์คอฟ โครงการวอลไรเดอร์ เมาท์แมสซีฟ CO
หรือว่า มิสเตอร์มาเนล่า ก็คือไอ้มนุษย์กินคน ที่ล่าเราอยู่นะครับ ผมสังหรณ์ว่า มันน่าจะคือคนเดียวกันกับในรายงานเมื่อกี้นะครับ มีตู้ล็อกเกอร์นะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยมาเจอรายงานของมึง ในนี้มีอะไร เจ้าหน้าที่ ไม่ ไล่ไปก็อยากไปเหมือนกัน อะไร ผมรู้แล้ว เดี๋ยวก่อน ผมปิดแก๊สก่อน ผมต้องปิดแก๊สอะ ไม่เห็นมีปุ่มปิดแก๊สเลยอ่ะ เข้าไปข้างในเหรอ เปิด โอ้ นี่คือแก๊ส แก๊สรูม ไป save อีกแล้ว แม่ง โอ้ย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  มึงอยู่ตรงไหนล่ะ มึงอยู่ตรงไหนล่ะ อย่าบอกนะมึงมาเข้ามาก่อนกูอะ มึงจะเข้ามาก่อนกูได้ยังไง เอ้ย ล็อกเกอร์ ก็ไม่มี ห้องนี้ล่ะ อันนี้มันห้องข้อมูล เฮ้ย มึงอยู่ไหน มึงอยู่นี่เหรอ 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 กูไม่รู้ กูไม่รู้ กูซ่อนได้ไหม ซ่อนใต้เตียง ซ่อนใต้เตียงก่อน โอ้ย มึงนี่นะ มิสเตอร์มันเดล่า กูเรียกมึงเพราะๆแล้วนะ เรียกชื่อมึงแล้วนะ ออกเลย มึงไปทางอื่นเถอะ กูลงไปทางนี้ ดูดิ ถ่าน มีถ่าน แอบใต้เตียงก่อนดิ โอ้ย มันเห็นปะวะ มันมีไฟอ่ะ มันเห็นปะวะ ถ้ามึงดิ่วเข้ามานี่กูออกเลยนะ ทำไมมึงไม่ไปโรงฆ่าสัตว์วะ งานเขาก็มีให้มึงทำ เยอะแยะไปหมด คนเดียวมึงก็หั่นไปสิ มึงจะมาตามหั่นทำไมกูรู้ว่ามึงอยู่ ไกลๆ กูรู้ว่ามึงอยู่ไกลๆใช่ไหม ใช่ไหม หรือมึงอยู่ตรงนี้วะ มึงอยู่ตรงไหนอะ เสียงมึงอะ ดูห้องนี้ดิ ห้องนี้ โอเค เอ้ย มึงอยู่ตรงนี้ มึงอยู่ตรงนี้ โอ้ย ชีวิต มึงไปแล้ว มึงไปแล้ว เสียงมึงไกล เสียงมึงไกล กูเปลี่ยนฐานก่อน โอ้ย อยู่ในห้องนี้เหรอ โอ้ย คือมึงเดินวนอยู่ในห้องนี้นี่เอง อย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่ง หลบก่อนละ เฮ้ย ต้องขึ้น ช่องท่อหรือเปล่า เฮ้ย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  มึงเดินวนแถวนั้น มึงไปนู่นนะ มึงไปนู่นนะ ดูดิว่า มึงเดินไปไหนของมึงอะ มึงอยู่นู่น แล้วมึงกำลังมานี่ใช่ไหม มึงออกนู่น มึงไปแล้ว มึงไปแล้ว เอาละ กูไปทางนี้เลยเงียบๆ ดูดิ มีทางไปปะวะ นี่มันแก๊สรูม ขึ้นได้ ขึ้นได้ ตรงนี้ขึ้นได้ ขึ้นได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยว นี่ไง ขึ้นทางนี้ โอ้ย กูมาแล้ว กูมาแล้ว มึง กูรู้ว่ามึงจะตามกูอีกแน่นอน นี่แหละ แก๊สรูม ปิดปลั๊กประตูก่อนเลยกู สวิตช์อยู่ไหน สวิตช์ปิดอยู่ไหน วาว นี่ไงวาว เดี๋ยวดูก่อนนะ มีอะไรไหม บนโต๊ะไม่มี กูซัดวาวเลย
จุดมุ่งหมายใหม่ ใช้วิทยุคลื่นสั้นในคุก
ต้องกลับไปที่ห้องนู้น โอเค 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 เฮ้อ โอ้ย ตกใจ เอา อ๋อ มาแล้ว กูมาแล้ว กูมาแล้ว แล้วมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน ตรงนี้ผมเดินวนใช่ไหม อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว เปลี่ยนฐานก่อน มีไหมเนี่ย มึงอยู่ในนี้ไหมเนี่ย มึงอยู่ตรงไหนวะ ไม่รู้ล่ะ กูปิดประตูก่อน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย มึงอย่า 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 กูไปแล้ว กูไปแล้ว ห้องนี้ ห้องนี้หรือเปล่า ห้องนั้นหรือเปล่า ห้องนั้นหรือเปล่า ห้องทางไหนวะ โอ้ย ไป ไปต่อ โอ้ย ก็เอาเป็นว่านะครับ part ที่2ผมขออนุญาตตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็ได้ทำการปิดวาล์วของแก๊สนะครับที่รั่วไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ part หน้า part ที่3เนี่ย ผมจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้หลอนกันอีกนะครับ part นี้ผมขอ พักตัวพักใจไปก่อนนะครับ ขวัญเอ้ยขวัญมา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย